คลิปนี้ค่ะกับคำถามที่ว่าอยากกลับไปหาแฟนเก่าลังเลใจควรทำยังไงดี ต้นเหตุเกิดที่แอดไลน์ howtodoodee อีกแล้วค่ะ วันละหลายข้อความ แล้วคำถามมีรายละเอียดว่าครูอุ้มคะแฟนเก่าหนูทักมาบอกว่าโสด และตอนนี้ตัวหนูเองก็โสดค่ะ เขาเป็นผู้ชายคนแรกเป็นรักแรกของหนูเลยนะคะ หนูควรทำอย่างไรดีคะอ๋อตอนนั้นที่เลิกกันเลิกกันเพราะเขานอกใจหนูค่ะ หนูเสียใจมาก แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ ครูช่วยตอบหนูหน่อยนะคะ รอครูอย่างตั้งใจค่ะ ครูอุ้มมาแล้วค่ะ ทำเป็นคลิปตอบให้เลยหลังจากที่ตอบกันในแอดไลน์ด้วยนะคะ ในมุมมองส่วนตัวของอุ้ม ให้ไปชั่งน้ำหนักแล้วตัดสินใจค่ะ ด้วยเหตุผลประกอบต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง แฟนเก่า แฟนเก่าเนี่ยเป็นคนที่เราคุ้นเคยกันมาดีอยู่แล้ว เราจะรู้ข้อดีข้อเสียของกันและกัน รู้ในเรื่องที่เคยรับได้รับไม่ได้ของกันและกัน แปลว่าการ return ในครั้งนี้ ถ้าเขาทักมาในตอนที่คุณโสดและเขาก็โสด แปลว่าเขาโตขึ้น แปลว่าเขาคิดเป็นมากขึ้น แปลว่ามันมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างในตอนที่คุณคบกันแล้วมันดีคบกันแล้วมัน work เพราะตอนที่คุณเลิกกันไปอะค่ะ ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์ที่เขานอกใจคุณก็ตาม ต่างฝ่ายต่างไปเติบโต ต่างฝ่ายต่างมีโอกาสได้ไปเรียนรู้ชีวิต ได้ไปเรียนรู้กับการคบกับคนอื่น เพราะฉะนั้นอุ้มเชื่อในใจลึกๆว่าคนที่เคยรักกันมันจะเกิดการเปรียบเทียบ มันจะเกิดความรู้สึกว่าตอนที่เราคบกับคนนั้นมันเป็นแบบนี้ มันเคยดีแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่เขาทักกลับมาหาคุณนะคะ แปลว่าในรักครั้งนั้นมันเคยดีอย่างไร จนทำให้เกิดโอกาสที่จะ return กันได้ คำถามที่ถามอุ้มว่าลังเลใจมากเลย หนูควรจะกลับไปดีไหมคะ เมื่อมีคำถามนี้แปลว่าใจเราอะยังรักอยู่ ใจเราอะอยากจะ return มันไม่มีถูกผิดในการที่จะ return กลับไปหาแฟนเก่า แต่อุ้มจะให้ไอเดียว่าก่อนจะ return ต้องคุยกันค่ะ ต้องนั่งคุยกันว่าตอนนั้นเรื่องที่ไม่ดีของเราทั้งสองคน วันนี้เราพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วอยู่กับเรื่องที่ไม่ดีนั้นและปรับร่วมกันอย่างดีใช่ไหม เพราะในวันนั้นเรื่องไม่ดีมันเคยทำให้เราทะเลาะกัน มันเคยทำให้เราผิดใจกัน มันเคยทำให้เราเสียใจและเลิกรากันไปในที่สุด วันนี้เราทั้งสองคนเติบโตและพลิกจากเรื่องไม่ดีนั้นมาเป็นด้านที่ดีได้แล้วใช่หรือไม่ คุยกันก่อน ข้อที่สอง เมื่อคุณจะ return มันมีคำถามหนึ่งที่บอกว่าตอนนั้นที่เลิกกันเลิกเพราะเขานอกใจหนู ตอนนั้นเขาอาจจะนอกใจคุณแต่อุ้มให้หลักการคิดไปแบบนี้ค่ะ เวลาเกิดเหตุการณ์ความสัมพันธ์ที่กระทบกระทั่งกันในความรัก อย่ารีบเร่งด่วนโทษเป็นความผิดใครคนใดคนหนึ่ง เราล้วนเป็นส่วนประกอบในเหตุการณ์นั้นๆ เพราะแม้กระทั่งตัวอุ้มเองและทุกคนเราไม่ได้ perfect เราอาจจะมีส่วนร่วมที่เราคาดไม่ถึงด้วยซ้ำก็ได้ ว่าเราอาจจะเป็นต้นเหตุแห่งการเลิกลาหรือการนอกใจนั้นร่วมด้วยนะคะ ให้คิดไว้แบบนั้น และถ้าเราสามารถบอกใจตัวเองได้ว่า ฉันจะไม่เอาเหตุการณ์ในครั้งนั้น มาเป็นชนวนจุดให้ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกว่า ก็ตอนนั้นเธอเคยนอกใจฉัน ก็ตอนนั้นก็ตอนนั้น ถ้าสามารถปรับใจได้แบบนั้น return เลยค่ะ return return เพื่อที่จะมีโอกาสรักกันได้ดีอีกครั้ง เพราะหลายๆคู่ที่เคยคบกันเลิกลากันไปแล้วกลับมาคบกันใหม่ เขาก็รักกันได้ดีมากขึ้น เพราะมันมีสเปซให้ไปเรียนรู้ทบทวนแล้วก็เติบโตนะคะ ถัดมาสุดท้ายรักครั้งนี้ คุณจะต้องอยู่บนแกนที่คุณสามารถอยู่ได้ดีด้วยตัวคุณเองแล้ว คุณสามารถมีความสุขอยู่ได้ตัวคุณเองแล้ว เพราะสถานะตอนนี้คุณก็โสดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะมีเขาเข้ามา คุณจงมองใหม่ว่าเขาคือส่วนเติมเต็ม เพื่อให้ชีวิตคุณสุขมากขึ้น มีสีสันมากขึ้น ไม่ใช่เขากลับมาในครั้งนี้ เขาเป็นจักรวาลของคุณอีกเช่นเคย จนคุณสูญเสียอิสรภาพความสุขในแบบของตัวเองไป และคุณก็ต้องให้สิทธิ์เขาทำแบบนั้นเช่นกัน ความสัมพันธ์คุณการ return ครั้งเนี้ยจะ work และไปต่อได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบของอุ้ม หากคุณอยากจะ return กลับไปหาแฟนเก่า ถ้าเช็คครบ สาม ข้อนี้แล้ว ลุยเลยค่ะสาวๆ ลุยเลย ไม่มีคำว่าแฟนเก่า ไม่มีคำว่าแฟนใหม่ เรียนรู้อยู่ณปัจจุบันที่จะลงมือไปด้วยกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกความสัมพันธ์เหมือนเคยค่ะ แล้วก็หากมีคำถามแอดไลน์มาถามอุ้มได้ที่ how to doodee และพบกับคอนเทนต์ของอุ้มได้ที่ clubgig เหมือนเดิมนะคะ